โอเคครับ ก็อันนี้ก็เป็นวิชา drawing เนาะ engineering drawing สำหรับเอ่อพวกสไลด์กับชีทที่จะใช้ก็ดาวน์โหลดได้จาก คิว อาร์ ข้างบนเลยนะครับ โอเค ก็อันนี้จะเป็นเอ่อพี่ที่มาสอนนะครับ ทั้งสี่คน ก็วิชานี้เนี่ยมันก็จะมีแบบหลาย ๆ ชื่อเนาะ อย่างเช่นถ้าภาคไทยเนี่ยเราก็จะใช้คำว่า engineering drawing ส่วนภาคอินเตอร์อะไรเงี้ยก็จะมีแบบชื่อที่แตกต่างกันออกไป ก็อย่างที่บอกเนาะภาคไทยแล้วก็ภาคอินเตอร์ โอเค นี่ก็เป็นอาจารย์ที่สอนนะครับ โอเค ก็มาดูกันว่าเราจะต้องเรียนอะไรกันบ้างเนาะในวิชานี้ ก็เราจะเริ่มด้วย Sketch เนาะ แล้วก็ขึ้นว่าขึ้นว่าอะไรคือ orthographic แล้วก็พวก auxiliary view ก็จะเป็นพวกแบบ partial auxiliary แล้วก็ auxiliary view ของ orthographic สำหรับก็จะเป็นพวก isometric แล้วก็อาจจะเป็น oblique บ้างครับ แล้วก็มีการใช้ fusion โอเค นี่ก็จะเป็น part midterm เนาะ ส่วน part final ก็ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยมาลงลึกในหลังจาก midterm แล้วกันครับ โอเค ก็อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญเนาะ อาจจะแบบควรจะต้องมีในการใช้ในวิชานี้ อันแรกก็คือไม้ฉากสามเหลี่ยมเนาะ มันเวลาเราซื้อมันก็จะมีทั้งแบบสามเอ่อมุมสามสิบหกสิบกับมุมสี่สิบห้า สี่สิบห้าก็แนะนำสองอันก็ดีครับ มันจะใช้ว่าไม่ใช้ใช้เวลาในใช้เวลาเราวาดเนาะ มันจะทำให้เราแบบวาดเส้นหรือตีเส้นอะไรได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะมีพวกดินสอเนาะ ก็อย่างน้อยก็ควรจะมีอยู่สี่ระดับนะครับ ก็ใช้สำคัญมากเลยในการวาดนะครับ แล้วก็ยางลบเนาะ แล้วก็มีวงเวียน แล้วก็มี template วงกลม อันนี้ก็จะช่วยร่นระยะเวลาเนาะ ถ้าเกิดเราต้องมานั่งแบบใช้วงเวียนในการวาดตลอดเวลาก็จะช้าครับ โอเค แล้วก็กบเหลา แล้วก็ erasing shield อันนี้ก็ optional เนาะ ก็อย่างที่บอกก็คืออ่าจริงๆ ไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่ถ้าแต่ถ้ามีเนี่ยก็จะช่วยให้เราแบบเวลาลบเนี่ย มันถูกจุดมากขึ้น แล้วก็อาจจะสะอาดมากขึ้น งานเราจะได้สวยมากขึ้น คะแนนก็จะมากขึ้นตามครับ แล้วก็อันนี้คือ Fusion เนาะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลด ยังไม่ได้ดาวน์โหลดก็จะมี คิว อาร์ คิว อาร์ code ติดตั้ง แล้วก็วิธีติดตั้งให้ครับ โอเค อันนี้คือเกณฑ์คะแนนเนาะ เราจะดูได้ใน syllabus อยู่แล้ว อันนี้ไม่มีอะไรครับผม แล้วก็เอ่ออันนี้คือเกรดเนาะ ก็คือเขาอาจจะแปะไว้ใน syllabus เนี่ย ก็คืออย่างน้อย สมมติว่าเราได้อย่างน้อย ห้าสิบ เนี่ย ก็คือเราจะผ่าน F แล้วเนาะ แล้วก็ถ้าเราได้มากกว่า แปดสิบ ก็คือน่าจะการันตี A แล้ว แต่ว่าอันนี้ก็คือ ก็คือแล้วแต่อาจารย์วิชาเนาะ อาจจะไม่ได้ตรงตามนี้เสมอไปครับ โอเค อันนี้ก็คือสถิติเนาะของเอ่อวิชา Drawing ของปีที่เทอมหนึ่งของปีที่แล้ว เราก็จะเห็นว่ามันมีสัดส่วนคนที่ถอนกับคนที่ F เนี่ยค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นวิชานี้ก็เป็นวิชาที่เราจะต้องฝึกฝนเนาะ เราจะแบบว่าข้ามละเลยไม่ได้นะครับ แล้วก็เรื่องที่ที่คิดว่าสำคัญมากเลยก็คือเรื่องงานเนาะเพราะว่าสัดส่วนของการบ้านงานอะไรเนี่ยมันอยู่ที่ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากร้อยเลย ฉะนั้นก็ ก็พยายามทำแล้วก็อย่าลอกนะครับ เพราะว่าถ้าลอกเนี่ยอย่างที่เห็นเนาะเขาจะตัดให้คะแนนเราเหลือศูนย์เลย แล้วก็ยิ่งพวกงานที่เป็นฟิวชั่นเนี่ยมันอาจจะลอกได้ง่ายขึ้น ฉะนั้นก็พยายามเนาะอย่าลอกนะครับ ก็ ไม่ควรนะครับ อย่าเลย โอเค ก็นี่อาจจะเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเป็นตัวอย่าง PAT สามเนาะตัวอย่างเล็กๆน้อยๆให้น้องๆได้เห็นภาพว่าอะไรคือวิชา drawing กันนะครับ ก็ให้เวลาประมาณทำประมาณหนึ่งนาทีครับผม